สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ แนวกินใส่เที่ยงพี่น้อง แนวกินใส่เที่ยง คือเก่าพี่น้อง ของเดิมของเก่า เมนูเก่าเพิ่มเติม มีไข่ต้มเพิ่มมาสองใบพี่น้อง อ่ะ ไข่เป็ด ไข่เป็ด <laughs> ไข่เป็ดเจ้าของเลี้ยงเอง บ่ได้ซื้อดอกพี่น้อง มีหลายอยู่พี่น้อง ย่านกินบ่เบิดต้มอะ ไข่เป็ดมันบ่คือไข่ไก่เลยพี่น้อง กลิ่นมันสิแฮงกว่าไข่ไก่ แต่ว่าคันเฮาเอามาทอด เอามาเฮ็ดไข่พะโล้หรือว่าอิหยังสินั่นพี่น้อง อันนี้ต้ม เบิ่งพี่น้อง พี่น้องให้เบิ่งอันนี้นึ่งข้าว นึ่งข้าวบ่เบิ่ง เห็นว่ามีข้าวใหม่ข้าวนั่นหลาย <laughs> พี่น้อง เปิดฝาก็บ่ได้ล้น พี่น้องเบิ่งข้าว <laughs> พี่น้องเบิ่ง <laughs> มีข้าวกล่องเดียวพี่น้อง มีข้าวกล่องเดียว เพราะว่ามันบ่ค่อยได้นั่นเนาะ พ่อใหญ่ลาวก็ส่วนมากลาวก็สิเป็นข้าวเจ้า เน้นไปข้าวเจ้าไหมพี่น้อง <laughs> ล้นเป๊ล้นเปดพี่น้อง ว่าไอ้นี่พี่น้องมาดูได้เอาเฮ็ดจั่งซี้เอา <laughs> บ่ได้เปิดฝายากพี่น้อง <laughs> บ่ได้เปิดฝาย่านมันไอ้ล้น เอ้ยพี่น้องเบิ่ง <laughs> สิเว้าให้ฟังพี่น้อง เบิ่งตำบักหุ่งข่อย เบิ่งหน่วยบักพริก ยังเป็นบักหน่วยบักพริกก็เป็นหน่วยบักพริกอยู่ บ่ไปไส หน่วยก็เป็นหน่วยคือเก่าพี่น้อง หน่วยบักพริกข่อย ครกแตกพี่น้อง <laughs> ข่อยบ่ฮู้ ไอ้เย้ยเพิ่นเอาไปตำไอ้ตำบักหุ่งอยู่เถียงนาเลี้ยงเพิ่นผู้จ้างเพิ่นมาเกี่ยวข้าวแหมพี่น้อง เย้ยเอาแต่ครกไปตำบักหุ่ง มื้อเช้านี้ข่อยก็อยากกินตำบักหุ่ง ข่อยก็เลยย่างไปเอาอยู่ครกอยู่เถียงนา ข้างหลังเฮือนข่อยพี่น้อง เย้ยว่าครกแตก <laughs> ลาวบ่เอาสากไป ลาวเอาแต่ครกไป แล้วว่ามื้ออื่นสิเอามาให้ดอก อยู่ในเฮือนหลายโพดพะนะ ข่อยเลยได้เอาอันไอ้ทุบเอาพี่น้อง <laughs> ครกแตกพี่น้อง แล้วว่าเฮาบ่ได้ตำแฮงเด้ มันสิแตกอยู่แล้วพะนะ แล้วว่า <laughs> ตำปอกๆลงไปซะว่าแตกพุ้นแล้วว่า จักแล้วก็ใส่มาโดนก็แล้วก็เดียวบ่เห็นเป็นหยังเลยว่าจั่งซี้เนาะ ป๊าดพี่น้อง เป็ดเก้าโตพี่น้อง เป็ดเก้าโต เพิ่นเป็ดหยังก็เป็ดเบอร์รี่อิหยังพี่น้อง เลี้ยงกินไข่ บ่ได้เลี้ยงเพิ่นกินเป็นอาหารดอกพี่น้อง เลี้ยงกินไข่ ไข่ไก่แก่ก็มีหลายอยู่พี่น้อง เลี้ยงกินไข่ เลี้ยงเป็นหมู่ บ่ได้เลี้ยงเป็นอาหารดอก งาผักขา วันสวยอยู่พี่น้องเอ้ย ทอดใส่ไข่แล้วก็แล้วแกงใส่หน่อไม้แล้วก็แล้วพี่น้องสองต้นแหมสมัครคักกระดอกกระเดียแท้ กินยามใดก็แซ่บยามนั้นเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้อง พี่น้องกินข้าวไปมามามา มากินข้าวเที่ยงนำกันเด้อพี่น้องเด้อ